สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ หมูทอดจัมโบ้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำสามเกลอกันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นรากผักชีนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปตำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ซอยกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำตามได้เลยค่ะ เมนูนี้รับรองได้ว่าอร่อยมากนะคะ จะทานกับข้าวเหนียวก็ได้หรือข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ฟินสุดๆค่ะเพื่อนๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาสามเกลอเนี่ย นะคะ ใส่ไปในครกนะคะ ก็มีนะคะพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ครกตำเลยค่ะเพื่อนๆ ตำสามเกลอให้แหลกนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะไปทำเนื้อหมูของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะคะเพื่อนๆ เขาจะนิ่มนะคะ เวลาทอดทอดไม่ไม่ต้องนาน อร่อยค่ะ ค่ะพอแหลกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็พักสามเกลอไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ แหลกแล้วค่ะนะคะ แล้วเราก็มาทำหมูเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ จัดการหั่นเลยค่ะ พี่การล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นโตๆเลยค่ะ เรียกว่าหมูทอดจัมโบ้เลยค่ะ ค่ะ หั่นตามยาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆ คุณภาพคับปากค่ะเพื่อนๆ พี่การจัดแบบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวพี่การเอ่อหั่นหมูแล้วเนี่ย แล้วพี่การก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำเอาสามเกลอมาปรุงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเจ้าสามเกลอใส่ถ้วยนะคะ ค่ะ ปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆ ใส่อีกนิดหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนค่ะ ค่ะ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ครึ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ นะคะ เวลาเราทอดเนี่ยก็ให้โรยแป้งกรอบลงไปในตัวหมูแล้วก็ขยำก่อนทอดนะคะ นะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเราเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน ให้เดือดเลย ค่ะ เดี๋ยวพี่การจะเอาแป้งทอดกรอบเนี่ยใส่ไปในหมู สองสามช้อนนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ พอดีพี่การไม่ได้ถ่ายตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะคลุกเคล้าเข้ากันน้ำมันเดือดเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะค่อยๆกลับนะคะ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะเหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้ต้องข้าวหนึ่งจานข้าวสวยหนึ่งจานหรือไม่ก็ข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งจาน สมาชิกในครอบครัวต้องติดใจแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จะทานกับส้มตำก็ได้นะคะ หรือจะทานกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะต้องคอยกลับนะคะจะ ขั้นตอนนี้ นะคะ ใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ ข้างในเขาก็จะนุ่ม ไม่แข็งนะคะเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะคะเราก็ต้องพยายามคอยดูหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะเพราะว่าใกล้สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ น่าทานมากๆเลยสีสันสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ เตรียมตัวทานได้เลยค่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาเอาภาชนะ ใส่นะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆ ชิ้นโตๆเลยค่ะ นุ่ม อร่อยค่ะ เพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดจัมโบ้ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ